สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Peerada วงษ์ละคร ห้อง 2 เลขที่ 38 สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ อินทรวงศ์ฉันท์ 12 อายอสิเนหา มัทนาวิสุทธิศรี อย่าทรงพระโศกี วรพักตร์จะหม่นจะหมอง พี่นี้นะรักเจ้า และจะเฝ้าประคับประคอง คู่ชิดสนิทน้อง บ่มิให้ระคังระคาย พี่รักวธุนวล บ่มิควรระอาระอาย อันนาริกำชาย หรือก็ควรจะร่วมจะรัง รูปเจ้าวิไลราว สุรแสงประจิกประจักษ์ มิควรจะร้างรัง เพราะพระทูพิถีพิถัน